ครับผม สวัสดีครับ ผมปุณณพัฒน์ ไชยลือเลิศครับ หลังสงครามโลกครั้งที่สองประเทศไทยกองทัพไทยจัดตั้งหน่วยสิ่งอุปกรณ์สายแพทย์และผลิตภัณฑ์ ร่วมเพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าวกระทรวงกลาโหมจึงได้ จัดตั้งหน่วยสิ่งอุปกรณ์สายแพทย์ในสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม โดยได้รับเงินสนับสนุนเงินทุนหมุนเวียน จากกระทรวงการคลังทหารศูนย์การอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ และพลังงานทางการทหาร ได้มีการพัฒนาและเติบโตอย่างต่อเนื่อง โรงงานเภสัชกรรม ทหาร มีภารกิจวิจัยวิเคราะห์ยาและเวชภัณฑ์ต่างๆ เพื่อใช้ส่วนของราชการและบุคลากรของราชการ กระทรวงกลาโหมส่วนราชการอื่นๆ และประชาชนได้มีการพัฒนาตามลำดับขั้น ปฏิบัติงานมีเครื่องจักรและอุปกรณ์ที่ทันสมัยมีการวิเคราะห์วิจัย และพัฒนาสูตรตำรับยาอย่างต่อเนื่อง ที่มี GMP จากกระทรวงสาธารณสุขตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2545 เป็นต้นมา และการสู่มาตรฐานที่สูงขึ้นได้ใช้ระบบ GMP หรือแล้วก็ PIC นะครับ PIC S พร้อมทั้งได้นำระบบสารสนเทศ ERP มาใช้ในการบริหารจัดการยาและเวชภัณฑ์ และได้จัดทำเว็บไซต์ของหน่วยเพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ให้ผู้รับบริการตามพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์ วิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ตาม 6 หลักธรรมาภิบาลนะครับ และการปฏิรูประบบบริหารราชการภาครัฐ โรงงานเภสัชกรรมทางการทหารจึงได้มีการปรับเปลี่ยนระบบปฏิบัติงานให้มีประสิทธิภาพ เกิดประสิทธิผลมุ่งมั่นในปณิธาน คุณภาพเพื่อกองทัพและประชาชนภายใต้วิสัยทัศน์ เป็นผู้นำด้านคุณภาพในการผลิต ยาเพื่อความมั่นคงสำคัญคือมิติของความปลอดภัยนะครับ จริงๆ เป็นการควบคุมป้องกันป้องปราม และเป็นการแก้ไขปัญหาภาวะวิกฤตเกี่ยวข้องกับงานบริหารเขาเรียกบริหารแก้ไขปัญหาป้องกันภัยคุกคามในทุกมิติในทุกรูปแบบ ซึ่งปรับเปลี่ยนกระบวนการการทำงาน แต่ละภาครัฐ แต่ละภาคส่วน โดยเช่นเหมือนตัวกับผมเองปุณณพัฒน์ ไชยลือเลิศก็ซึ่งทำงานตรวจวิเคราะห์ และทำงานเรื่องยาเสพติดมาตั้งแต่พุทธศักราช 2560 แล้วก็ปี 61 ขึ้นไปทำงานอยู่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ แล้วก็ปีหลังจากกลับมาจาก3จังหวัดก็เดินทางไปกรุงเทพไปศึกษางาน เกี่ยวข้องด้านบริหารราชการ และงานกิจการที่เกี่ยวข้อง เป็นกองกำลังกลุ่มที่ 9 ครับผม กองกำลังกลุ่มที่ 9 กลุ่มกำลังกองกำลังบริหารแก้ไขปัญหา ทำงานภายนอกสนับสนุนภายใน หลากหลายอย่าง สมทบร่วมเข้ากรมบัญชีกลางนะครับ บริหารความเสี่ยงคือทำให้ ปลอดภัยเกิดขึ้นในสังคมมากที่สุด ประเทศไทย เป็นประเทศที่มีความมั่นคงนะครับ ของยุทธศาสตร์ชาติด้านการลงทุน หลากหลายธุรกิจการค้าเสรีภาพอิสรภาพ ด้านการลงทุนที่ต่างชาติเห็นคุณค่าและ มาลงทุนกับประเทศไทย ด้านอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ ด้านอุตสาหกรรมเศรษฐกิจ ด้านอุตสาหกรรมการเกษตร และเทคโนโลยีสารสนเทศ หรือระบบไมโครซับชิปทางการทหาร แล้วก็ ซอฟต์พาวเวอร์ ฮาร์ดพาวเวอร์ หรือใช้ระบบ MEMS กลุ่มบุคลากรหน่วยงานรากฐานจากกลุ่ม บริหาร โดยเฉพาะกลุ่มทหารราบ ราบเบาเหมือนผมจาก กองร้อยอาวุธเบา หรือร31รอ กลุ่มทหารเสือรักษาพระองค์ ตามที่รับมอบหมายหน้าที่ภารกิจจากส่วนกลาง กลาโหมเป็นพื้นฐานและ ในการปฏิบัติการตามแผนป้องกันประเทศ ค้นคว้าวิจัย ผลิตสารต้านพิษ ต่างๆ การป้องกันทางการทหาร การเตรียมแผนการระดมสรรพกำลัง การสำรองยาและเวชภัณฑ์คงคลังเพื่อสนับสนุนภารกิจของหน่วยเหนือ เช่น การป้องกันประเทศ การก่อความไม่สงบภายในประเทศ และเวชภัณฑ์แก่มิตรประเทศ การเข้าร่วมคณะทำงาน ทางการแพทย์ทหารอาเซียนเพื่อให้การ สนับสนุนยาและเวชภัณฑ์ในภาวะ ฉุกเฉินกรณีเกิดภัยพิบัติต่างๆ เช่นกรณีน้ำท่วม หรือ ภารกิจนะครับ พระราชดำรัส และรักษาสันติภาพของสหประชาชาติ หรือการพึ่งพาตนเองโดยใช้ทรัพยากรในประเทศเป็นวัตถุดิบในการผลิต เน้นการใช้สมุนไพรเป็นการทดแทนสารเคมี ปรับปรุง ตามสภาวะแวดล้อมนะครับ จากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา เป็นการบูรณาการร่วมนะครับ เชิงรุกเชิงป้องกัน เป็นกระบวนการไซเบอร์เพื่อการป้องกันภัยคุกคาม 3 เหล่าทัพนะครับ 3 เหล่าเป็น 1 ทัพไทย ผมฝ่ายกิจการพลเรือนครับ จากกลุ่มงานสวัสดิการ ฝ1ฝ2และที่ตั้งณปัจจุบันก็บ้านที่ลงกพพลเรือน และเป็นบ้านของฝ1ฝ2เป็น มีผู้บังคับบัญชาเป็นนายทหารชั้นสัญญาบัตร ซึ่งสามารถลงโครงข่ายเหมือนเปรียบเทียบ ก็เพื่อสนับสนุนภายนอกภายในบริหาร กลุ่มบุคลากรความมั่นคงที่ทำงานด้านการทหาร ที่มีการติดตามตัวมีระบบ MEMS ในหลากหลายหน้าที่ หาคนให้เหมาะแก่งาน และการอย่างซื่อสัตย์เพราะอีกอย่างเอกสารเนื้องานทุกอย่าง เขาว่าทุกที่ทุกเวลาบางสิ่งบางอย่างมัชฌิมสื่อสารทางการทหาร เราต้องรู้ว่าเดี๋ยวนี้ภัยคุกคามมีในรูปแบบใดและคำว่าชก90เราไม่รู้มาก่อนว่าณปัจจุบัน มีภัยคุกคามชนิดใดรูปแบบใดเราจึง ไม่ เป็นการวางแผนกันมาหรือว่าเป็นการเตรียมกันมา เพราะว่าต่างคนต่างมีหน้าที่ต่างคนต่างมีภาระหน้าที่ตามภารกิจ เราจะเน้นย้ำแค่ว่า กับหลักบุคคลแค่มองตาหรือว่า ใช้คำว่าถึงเวลาจะรู้กันรู้เองเพราะว่าเราไม่รู้ต่างคนต่างต้องเรียนรู้พฤติกรรมต่างๆเพราะต่างคนต่างนิสัยต่างคนต่างผ่านสังคมและต่างบทเรียน ก็จึงพิจารณาดูว่าการกระทำใดว่า เป็นภัยอันตรายไปเป็นภัยคุกคามในสังคมผมถือว่าเหมือนตัวผมเอง ใครจะมองว่าบ้าเซ่อบ้างก็ไม่เห็นแปลกครับแต่อย่างน้อยผมก็ซื่อสัตย์ต่อตัวผมเอง และเป็นตัวผมของผมเองโดยที่ ไม่ไปละเมิดสิทธิของบุคคลอื่นผมใช้หลักพลเมืองพลเรือน ซึ่ง เป็นกองกำลังของ รากฐาน มณฑลทหารบกที่43ค่ายเทพสตรีสิรินธร เริ่ม เพื่อป้องกันภัยคุกคามนะครับ อยู่สายงานของสหทบและก็สารบัญอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ครับผมกรมฝ่ายกิจการพิเศษ ข้าราชการฝ่ายพลเรือนครับในพระบรมราชูปถัมภ์ผมปุณณพัฒน์ ไชยลือเลิศครับ สวัสดีครับ